สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายนะครับ ของ เรื่องราวเกี่ยวกับการอัศจรรย์ เวลาที่เราอ่านเรื่องหมายสำคัญกับอัศจรรย์ต่างๆนั้น และเราก็คิดว่า ถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในทุกวันนี้ ก็จะทำให้คนขี้สงสัยนั้นหมดสิ้นความสงสัยไปเสียที มันจริงหรือเปล่าครับ การอัศจรรย์ของพระเยซูนั้น สามารถทำให้คนกลับมาเชื่อพระเยซู จริงหรือเปล่าครับ คำตอบคือไม่จริงเสมอไป แม้ว่าการอัศจรรย์นั้นดูเหมือนจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า พระองค์จะเป็นคำตอบของปัญหาต่างๆทั้งหลายในโลกนี้ แต่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่า เหตุผลส่วนใหญ่นะครับ ก็ฟังดูแล้ว คนที่ผิดหวังกับพระเจ้าเนี่ย เขาก็ยังฟังแล้วไม่รู้เรื่องครับ พูดง่ายก็คือฟังไม่ขึ้น พวกเขาสนใจการอัศจรรย์ที่พระเยซูไม่ได้ทำมากกว่าครับ เพราะอะไรครับคนที่ผิดหวังกับพระเจ้าเนี่ย พวกเขา สนใจ การอัศจรรย์ที่พระเยซูไม่ได้ทำมากกว่า ทำไมพระเจ้าผู้มีอำนาจในการแก้ไขสิ่งที่ผิดให้ถูกต้องกลับเลือกที่จะไม่ทำอย่างนั้นนี่คือคำถามครับ ทำไมพระเยซูจะต้องเป็นทุกข์เป็นร้อนเพราะการอัศจรรย์ด้วยเล่า นี่คือคำถามอีก ทำไมพระเยซูถึงรักษาคนที่เป็นอัมพาตที่เบธเซดาเพียงคนเดียว นี่ก็คือคำถามอีก ทำไมไม่รักษาทั้งหมด ทำไมเวลาที่พระเยซู ให้คนเป็นที่ความตาย ในสมัยนั้นพระองค์ก็เรียกทุกคนที่ตายให้เป็นขึ้นได้ทำไมพระองค์ไม่ทำนี่แหละครับคือคำถาม ของคนที่ รู้สึกผิดหวังในพระเจ้าเพราะว่าพวกเขาเนี่ยตั้งความคาดหวังจอมปลอมเป็นความคาดหวังที่ไม่ได้อยู่ในพระทัยของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่น่าเสียดายเสียใจเป็นที่สุด หลายครั้งทีเดียวบางคนอาจจะมีความจริงใจกับพระเจ้านะครับ แต่ด้วยเหตุที่พวกเขานั้นอยากจะพบกับการอัศจรรย์ ทำให้พวกเขานั้น ไม่ได้พบในที่สุดและในที่สุดนั้นพวกเขาก็เหินห่างจากพระเจ้าไป พี่น้องครับ ถ้าเราจะหาคำตอบจากคำถามต่างๆเหล่านี้ ก็เราพูดถึงเรื่องราวที่ ถูกบันทึกไว้นะครับแต่ไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์ครับ เป็นบันทึกของความเพ้อฝัน เป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นจริงแต่เป็นนวนิยายหรือเป็นเรื่องที่ปรุงแต่งขึ้นมา เล่าถึงชีวิตของพระเยซูไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์นะครับ ก็จะมีพระกิตติคุณที่อ้างว่า คนนู้นคนนี้เขียน ก็เรียกว่าพระกิตติคุณปลอม ก็ปลอมเรื่องพระเยซูในขณะที่พระองค์เป็นทารกน้อย แล้วก็ตั้งใจที่จะตีแผ่เรื่องราวในวัยเด็กของพระเยซูที่ไม่มีใครรู้พระกิตติคุณก็ไม่ได้บันทึกไว้ แล้วทำเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะ ถ่ายทอดให้พระเยซูในแบบที่พวกเขาอยากจะให้เป็น หนังสือพวกนี้ครับ มีกระจัดกระจาย เกิดขึ้นในสมัยโบราณแล้ว พระเยซูเป็นนักแสดงมายากลครับ เป็นแมจิเชียน เป็นนักมายากลครับ พระองค์ทำให้เพื่อนๆดูตามคำขอของเพื่อน ซึ่งพระเยซูตัวจริงๆพระองค์ไม่ทำอย่างนี้หรอกครับพี่น้องว่าพระเยซูจะเป็นผู้ที่แสดงมายากลให้เพื่อนๆดูหรือเปล่าครับ หรือไม่งั้น ก็อุปโลกพระเยซูให้เป็นเหมือนยักษ์จินนี่ นะครับเวลาที่ใครต้องการอะไรมาหาพระเยซูพระเยซูก็เสกแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เพื่อที่ทำให้คนเหล่านั้นพอใจ นี่แหละครับคือ เป็นเหตุการณ์ที่บันทึกอยู่ในเอกสารโบราณ ซึ่งคริสตจักรในสมัยนั้นทิ้งครับ เพราะรู้ว่าไม่ได้เป็นความจริง พระเยซูปรากฏอยู่ในนิยายปรัมปรา ปรากฏอยู่ในตำนาน และกล่าวว่าพระเยซูมีภรรยาบ้างมีลูกบ้างเลือดเนื้อเชื้อไขของพระเยซูสืบทอดมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันนี้ก็มี หนังสือพวกนี้ครับบันทึกว่าพระเยซู ไม่ได้รู้สึกกลัวหรือลังเลที่ใช้อำนาจเพื่อแก้แค้นด้วย เรื่องก็เล่าว่าคนที่มาแกล้งเพื่อนของพระเยซูตกลงไปในบ่อน้ำอย่างลึกลับครับและกะโหลกแตกตาย อย่างนี้แหละครับพระเยซูทำการอัศจรรย์เพื่อสิ่งเหล่านี้เหรอครับ ก็ยังบันทึกต่อนะครับว่าพระเยซูเดินเข้าไปในเมืองครับรูปเคารพต่างๆก็ระเบิดกลายเป็นจุณไปหมด นี่แหละครับพระเยซูทำอย่างนี้หรือเปล่าครับพระองค์ทรงไม่ทำอย่างแน่นอน ความหุนหันพลันแล่น ความโกรธของพระเยซู ความต้องการ โด่งดัง เด่น ไม่ใช่ลักษณะของพระเยซูครับ พระลักษณะของพระเยซูในพระคัมภีร์นั้นชัดเจนเลยครับว่าพระองค์ใช้อำนาจใช้หมายสำคัญการอัศจรรย์เพื่อแสดงความเมตตา เพื่อแสดงความสงสารเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ด้วยความรักครับ ไม่ได้ใช้เพื่อแสดงมายากลครับ และทุกครั้งเลยในพระคัมภีร์ได้บันทึกว่า ถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาขอความช่วยเหลือจากพระองค์ พระองค์ก็จะทรงรักษาครับ เมื่อคนที่มาฟังพระองค์หิว พระองค์ก็ทรงเลี้ยงพวกเขาครับ และแขกที่มาร่วมงานแต่งงานเขากระหายพระองค์ก็ให้ เหล้าองุ่นเขาเพื่อที่จะดื่ม พระเยซูตัวจริงต่อว่าพวกสาวกที่หากอยากจะให้พระองค์ลงมือแก้แค้นเมืองที่ต่อต้านพระองค์และนี่คือพระเยซูตัวจริงๆนะครับเป็นอย่างนั้น และตอนที่พวกสาวกมาจับพระองค์ พระองค์ก็ใช้ฤทธิ์อำนาจเพียงครั้งเดียวครับเพื่อต่อหูให้กับทหารที่ถูกฟันหูขาด แล้วพระเยซูก็หันมาที่จะบอกกับสาวกคนที่เอามีดฟันหู ของทหารคนนั้น พี่น้องครับสรุปก็คือ การอัศจรรย์ในพระกิตติคุณที่แท้จริงนั้น เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแผลงฤทธิ์ ฉะนั้นพี่น้องครับ แม้ว่าการอัศจรรย์ของพระเยซูไม่ได้ตอบโจทย์ความผิดหวังของมนุษย์ได้ทุกเรื่อง แม้ว่าการอัศจรรย์ของพระเยซูไม่ได้ตอบโจทย์ความผิดหวังของมนุษย์ทุกคน แต่การอัศจรรย์เหล่านั้นเป็นหมายสำคัญครับเป็นหมายสำคัญที่มีต่อภารกิจของพระองค์ เป็นภาพที่ทำให้เราเห็นว่าในวันหนึ่ง พระองค์จะทรงทำอย่างไร กับสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง เนี่ยครับ คือสัญญาณ ที่ประกาศแผ่นดินของพระเจ้าที่กำลังจะมาถึง คนเป็นอัมพาตนะครับ ก็จะหาย การรักษาโรคจะเกิดขึ้น สิ่งอัศจรรย์เหล่านี้ครับ เป็นความ จริง เมื่อ ฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่ ที่ไม่มีความเจ็บปวดไม่ความตายไม่มีการร้องไห้ไม่มี ทุกข์ยากลำบากไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นพี่น้องครับ พระเยซูทรงตั้งการอัศจรรย์ และทำการอัศจรรย์ โดยมีวัตถุประสงค์ ตามแผนการของพระองค์ คนที่จะเลือกเชื่อพระเยซู การอัศจรรย์นั้นก็เป็นหลักฐาน เป็นเหตุผล ที่ทำให้เขาเชื่อมากขึ้น แต่สำหรับคนที่จะเลือกไม่เชื่อพระองค์ การอัศจรรย์ก็งั้นๆแหละครับ ไม่ได้สร้างความแตกต่างอะไร และผมจะยืนยันกับพี่น้องนะครับว่า ต้องเชื่อ แล้วเราจะเห็นครับ เหมือนกับที่พระเยซูทรงตรัสครับ ถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพราะฉะนั้นพี่น้องครับหลายคนก็มีคำถามครับว่า เอ๊ะแล้วทุกวันนี้มีการอัศจรรย์เกิดขึ้นหรือเปล่า เราต้องเข้าใจประการแรกนะครับว่าการอัศจรรย์ในพระคัมภีร์นั้นมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับแผนการการทรงไถ่ของพระเจ้าแผนการแห่งความรอดของพวกเราครับ เพราะฉะนั้น นั่นไม่ได้หมายความว่าการอัศจรรย์จะยุติลง ในวันนี้ บางคนนั้นอาจจะถือว่าการอัศจรรย์หมดไปแล้วครับ แต่แท้จริงแล้วเราต้องมีความสมดุลนะครับ พระเจ้าสามารถที่จะทำการอัศจรรย์ ได้ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันครับ การอัศจรรย์ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะคาดหวัง ให้พระเจ้าทำทุกการอัศจรรย์ที่เราอยากจะให้พระเจ้าทำจุดประสงค์ที่ถูกต้องตามพระคัมภีร์ พระเจ้าประทานการอัศจรรย์ให้เพื่อยืนยันความจริงของข่าวประเสริฐครับ เพื่อนำความช่วยเหลือความรอดมาถึงผู้ที่ต้องการครับ เพื่อขจัดอุปสรรคต่อภารกิจที่เกิดขึ้น เพื่อถวายเกียรติพระเจ้าครับเพราะฉะนั้นการอัศจรรย์ยังคงเกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นเราควรจะหลีกเลี่ยง สองขั้วนะครับที่มองว่าการอัศจรรย์ หมดแล้ว หยุดแล้ว และอีกขั้วหนึ่ง เน้นการอัศจรรย์เสียทุกอย่าง เนี่ยครับคือสองขั้วเราต้องอยู่ตรงกลางครับเราต้องมีความสมดุลการอัศจรรย์นั้นยังสามารถเกิดขึ้นได้ครับ และในเวลาเดียวกันการอัศจรรย์นั้นเกิดขึ้นตาม ที่พระเจ้าต้องประสงค์ ประการที่2นะครับ เราจะต้องขยายความเข้าใจเรื่องการอัศจรรย์ให้ครอบคลุมในการดำเนินชีวิตประจำวันในกิจวัตรประจำวันของพวกเรา เกิดการอัศจรรย์ขึ้นตลอดเวลานั่นคือการชำระให้บริสุทธิ์ พี่น้องครับ ในขณะที่พระเยซูได้ตรัสไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่12นะครับ พระเยซูตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่า ผู้ใดที่เชื่อเรา จะกระทำการที่เรากระทำด้วย และพวกเขาจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราจะทำ เพราะเรากำลังไปหาพระบิดา พี่น้องครับ คนฟังในช่วงแรกๆนั้น ไม่ชัดเจนครับว่าพระเยซูหมายถึงอะไร งานที่ยิ่งใหญ่กว่า แต่ตอนนี้เราเข้าใจแล้วครับว่างานที่ยิ่งใหญ่กว่า หรือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่พระเยซูทำนั้นไม่ได้หมายความว่าทำการอัศจรรย์เหนือธรรมชาติได้ยิ่งใหญ่กว่า แต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการนำวิญญาณมาถึงพระเยซูครับ ในยุคของพระเยซู คนที่เชื่อพระเยซูก็ไม่ได้มากนะครับ แต่สาวกของพระองค์ ผู้ที่มาทีหลังพระเยซู ก็คือคริสตจักรครับ สาวกของพระเยซูรวมตัวกันอยู่ในคริสตจักร และทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าก็คือนำคนทั้งโลกมาถึงความรอด นี่คือแผนการยิ่งใหญ่ของพระเจ้าครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อย่าไปนึกว่าเราจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของการอัศจรรย์เหนือพระเยซูครับ พระเยซูเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นมีใครทำได้ไหมครับ พระเยซูเรียกคนที่ตายแล้วให้เป็นขึ้นมา มีใครทำได้ไหมครับ พระเยซูให้คนง่อย หายโรคมีใครทำได้ไหมครับ แต่สิ่งยิ่งใหญ่กว่าที่สาวก ทำ คือการนำวิญญาณ มากมายมหาศาล การที่ทำให้คนได้มีความเชื่อศรัทธาในพระเยซู นำคนมาถึงความรอด นำคนมาถึงชีวิตใหม่ นี่แหละครับคือหมายสำคัญการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้วคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน จากความมืดมาสู่ความสว่าง จากนรกมาสู่สวรรค์ จากความหมดหวัง มาสู่ความสมหวัง จากชีวิตที่ต้องพินาศมาสู่ชีวิตนิรันดร์ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่าน ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ สำหรับวัตถุประสงค์ที่พวกหลายได้เรียนรู้ ในการทำการอัศจรรย์ของพระเยซู และเข้าใจว่าข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่พระเยซูเปลี่ยนแปลงชีวิต ข้าพงหลายไม่ต้องคาดหวังการอัศจรรย์อะไรมากกว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิต ข้าพงหลายต้องการการอัศจรรย์ในการที่ข้าพงหลายจะเชื่อฟังพระองค์ และเห็นถึงสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นทุกวันทุกวันในชีวิตของข้าพระองค์หลาย ในขณะที่การอัศจรรย์มากมายเกิดขึ้นนั้นข้าพระองค์หลาย ก็จะยอมรับว่าพระองค์ทรงควบคุมธรรมชาติ พระองค์ทรงอยู่เหนือธรรมชาติ พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจสูงสุด และพระองค์ทรงมีอำนาจอธิปไตย ของพระองค์แต่ผู้เดียว ข้าพงหลายเป็นใครเล่า ที่พระองค์ได้ทรงคิดถึง ข้าพงหลายเป็นผู้ใดเล่าที่พระองค์ทรงให้ความรักมากมายเช่นนี้ ขอขอบพระคุณพระองค์ขอมอบชีวิตถวายแด่พระองค์รับใช้พระองค์เป็นการถวายเกียรติพระองค์สูงสุด กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ